สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวั
ะ
สวัสดีครับ
สดีจ้า
คือดูแลสุขภาพตัวเองก็สำคัญนะคะพี่ๆแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพคนที่คุณรักด้วยเพราะว่าอย่างของลิตาลิตาต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่แต่กลับกันวันนี้เป็นวันสุดเกือบจะวันสิ้นเดือนละของเดือนแห่งวันแม่
จ้ะ
คุณก็อย่าลืมคุณพ่อด้วยเพราะว่า พี่ชันยุทธเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของคุณพ่อที่ดูแลลูก
อืม อืม
เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ ดูแลลูกและประหยัดกับตัวเองจนท้ายที่สุดกลายเป็นทำร้ายสุขภาพของตัวเองใช่ไหมคะพี่ชันยุทธ
อืม มันยังไงพี่ชันยุทธา
ใช่ครับผม ผมต้องบอกก่อนว่าหนึ่งผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ลูกสาว2คนนะครับ
ค่ะ
แล้วผมมีอาชีพขับแท็กซี่ นะครับ แล้วก็โดยธรรมชาติวิถีชีวิตของผมเนี่ยตื่นมาเนี่ยกาแฟร้อนๆ1แก้ว
จะได้สดชื่นนะเนาะ
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็ เติมเข้มๆหวาน
อืม
โหเหรอโอ้โหเหรอ
ๆมันๆ ใช่ครับผม ซึ่งกาแฟแก้วหนึ่งผมเนี่ยน้ำตาล 4-5 ช้อนชา
อืม
และ
หวานมันไงหวานมัน
ใช่ครับวันหนึ่ง 3-4 แก้ว
อืม
โอ้โห
นะครับเพราะอะไรเพราะผม1แก้ง่วง2ประหยัด หวานๆมันๆทำให้เราอิ่มท้องขึ้น
อือหือ
อืม
ผมจะได้ประหยัดค่าอาหารไป1มื้อ แล้วก็มื้อเย็นค่อยกลับไปทานข้าวที่บ้าน
อ๋อ
นะครับเพื่อนผมได้เตือนผมเลยว่าผมมากินหวานเกินไป
อืม
นะจะเป็นอันตรายกับร่างกายผมในอนาคต
อืม
ซึ่งนาทีนั้นผมไม่สนใจ
อ่า
เพราะผมมีค่าใช้จ่ายประจำวันทุกวัน
ครับ
ผมต้องมีให้ลูกไปโรงเรียนก่อน มีให้ลูกได้ทานข้าว
อืม
มีค่าเทอมมีค่าต่างๆให้ลูก กิจกรรมต่างๆเพื่อนผมเตือนเลยนะครับว่าผมกินหวานเกินไป
อืมอืม
วันหนึ่งจะทำลายสุขภาพผมเอง
ค่ะ
อืม
ซึ่ง วันนั้นก็มาถึง นะครับตัวผมเองเริ่มมีความรู้สึกเวียนหัว เข้าห้องน้ำบ่อยนอนไม่หลับกระสับกระส่ายทั้งคืน
อืม
ซึ่งตอนแรกผมไม่ทราบว่าเป็นอะไร พอดีมีหน่วยอนามัยมาตรวจแถวบ้าน ก็เลยไปลองไปตรวจดู ทาง เจ้าหน้าที่แจ้งเลยครับว่าผมต้องงด กาแฟหวานๆมันๆทันทีเนื่องจากน้ำตาลในเลือดผมเริ่มสูง
โอ้โห
นะครับแล้วก็คอเลสเตอรอลสูง
อืม
นะครับพอผมไม่ได้กินกาแฟเนี่ยนะครับผมมารู้สึกเลยว่าผมทำงานได้ไม่เต็มที่ซึ่งพอหลังจากวันนั้นมาเนี่ยตัวผมเองเนี่ย เริ่ม ทรุดลง อาการเวียนหัวมากขึ้นทำให้ผมทำงานได้น้อยลง
โอ้แย่ต่อรายได้เลยเนาะ
ใช่ครับรายได้ลดลง
ค่ะ
จนผมต้องเริ่มหมุน เอาเงินค่ารถมาหมุนให้ลูกไปโรงเรียน หมุนไปหมุนมาจนวันหนึ่งเนี่ยผมก็โดนยึดรถ เนื่องจากรายได้เราน้อยลง นะครับมองเห็นหน้าลูกๆวันๆลูกๆก็ ค่าใช้จ่ายทุกวัน เราไม่มีรถขับเราเหนื่อยเราเครียด เรานอนอยู่บนเตียง นะครับว่า จะทำยังไง กู้ก็แล้วอะไรก็แล้วเพื่อประคองไปวันๆหนึ่งก่อน นะครับ จนตัวผมเองเนี่ยต้องประหยัดสุดๆด้วยการทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืม
เป็นเวลาตลอดเวลาที่ผมไม่ได้ขับรถ นะครับเพื่อจะได้ประหยัดเห็นหน้าลูกๆเนี่ย มันสมเพชตัวเองฮะ แค่ลูกสาว2คนเราไม่มีปัญญาเลี้ยง
แล้วไหนเราก็ตัวเราเองก็ไม่ได้ทานกาแฟที่เราชอบด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
พอหมอสั่ง
แล้วพอดีว่าวันหนึ่งเพื่อนผมมาหา เอากาแฟคอร์ดี้พลัสเนี่ยนะครับ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเอามาให้ผมลองดื่มดู
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกผมเองก็กล้าๆกลัวๆนะเราพูดกันตรงๆเพราะว่าเราได้รับคำสั่งจากเจ้าหน้าที่มาว่า เราไม่ให้ดื่มกาแฟ ผมก็เลยลองชงดูครับเพื่อนผมเป็นกาแฟสุขภาพไม่ต้องกลัว ระหว่างชงเนี่ยกลิ่นนี้ลอยมาเตะจมูกก่อนละ
เป็นยังไงฮะ
ค่ะ
หอมมากๆครับ
อืม
นะฮะ ผมก็อ่ะ ชงเสร็จเราก็ต้องชิมเนาะเริ่มเข้าปากคำแรกรู้เลยว่าเป็นกาแฟที่อร่อยมากๆครับ
อืม
หอมหวานมันแต่ไม่ทำลายสุขภาพ
อืมได้แบบความสดชื่นกลับมา
หลังจากงดไป
ใช่ครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเราเริ่มไปออกกำลังกาย
ค่ะ
นะฮะเริ่มต้นก็ออกกำลังกายได้5นาที10นาที นะครับด้วยการเล่นเปตอง
อือฮึ
จนเล่นบาสเล่นตะกร้อ
โอ้โฮ
ทุกวันนี้นี่ผมสามารถออกกำลังกายได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง
จากการเปลี่ยนกาแฟที่เราเคยชอบหวานๆมันๆมาเป็น Cordy Plus เนี่ยเนาะ
ถูกต้องครับผมหลัง
อืม
อ๋อ
จากที่ผมกลับไปตรวจล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ท่านชมผมเลยว่า ผมสามารถ ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็แนะนำให้ผมดูแลสุขภาพอย่างนี้ต่อไปครับ
อืม ค่ะ
อืม
นะฮะ
แล้วกลับไปขับแท็กซี่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็กลับไปขับรถเหมือนเดิม
อืม
มีรายได้แล้วอยู่วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมเรียกรถไปบุรีรัมย์
จ้ะ
อืม
ไหนๆผ่านแล้วนี่
อืม
ลองขึ้นเขาปราสาทพนมรุ้งดู
อืม
เดินเหรอคะ
ปีนขึ้นเลยครับ
โอ้
ผมสามารถขึ้นไปถึงบนยอดเขาได้ด้วยตัวเอง
อืม
เหนื่อยก็เหนื่อยนะครับแต่เรามีความสุข
เนาะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยกำลังเรากลับมาแล้ว
อืม
โอ้ดีจังเลยค่ะ
เราดีใจมากๆครับแล้วผมสามารถมีรายได้
อืม
มีเงินทองเริ่มกลับมาเลี้ยงดูลูกได้ตามปกติครับผม
อืม
ต้องบอกว่าที่คุณหมอเขาชมพี่ชาญยุทธอ่ะมันก็เพราะว่าจากกาแฟแก้วเดิมที่พี่เขากินเนี่ย1แก้วเนี่ยน้ำตาลก็คือ5ช้อนชา
หุย
ครับ
และเขากิน3แก้วต่อวันน้ำตาลจากกาแฟอย่างเดียวก็คือ15ช้อนชา เดือนหนึ่งก็คือ450ช้อนชาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเปลี่ยนมาเป็นกาแฟใส่ถั่งเช่าของ Cordy Plus ที่ไม่มีน้ำตาลก็เลยทำให้ปริมาณน้ำตาลที่ได้รับจากกาแฟ ลดลง
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือแบรนด์ Cordy Plus เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้ว5ปี
อืม
ซึ่งเขามีชื่อเสียงมากๆทางด้านคุณภาพของถั่งเช่าแล้วกาแฟใส่ถั่งเช่าของ Cordy Plus ย้ำเลยว่าเป็นความหวานที่ไม่มีน้ำตาล มันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญก็คือใส่สารสกัดถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือแต่ไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยหอมกาแฟมากๆด้วยเพราะฉะนั้นไว้ใจได้ค่ะเหมาะกับคนที่กังวลเรื่องของคอเลสเตอรอลคนที่กังวลเรื่องของน้ำตาลก็สามารถที่จะทานได้
จ้ะ
เพราะอย่างคุณแม่ของลิตาเองอะลิตาก็ให้ทานเช่นเดียวกันแล้วเขาก็บอกเหมือนกันกับทุกๆคนที่ลิตาแนะนำก็คือกาแฟหอมมากจริงๆไม่มีกลิ่นสมุนไพรเลยแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วย